ไปดูกระแสของคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าละครจะลาจอไปพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าความนิยมชมชอบระหว่างคุณไม้กับคุณออมนี่โอ้โห
อืม อืมค่ะ
ยังโด่งดังไปไกลถึงประเทศจีนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วว่าที่จีนนี่โอ้โหเขาดูแบบ
ใช่ ใช่
YouTube ย้อนหลังอะไรกันเนี่ยเยอะมากสำหรับซีรีส์เรื่องวุ่นนักรักเต็มบ้านนะคะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นค่ะ เพื่อที่จะไปพบกับแฟนคลับที่ประเทศจีนนะคะ2 วันด้วยกันค่ะ
ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง ได้เป็นขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เป็นคู่จิ้นที่น่ารักนะคะถึงแม้ว่าจะไซส์ต่างกันมากเหลือเกิน
อืมน่ารักนะ
ค่ะ คู่จิ้นสุดฮอตไมค์พิรัชต์กับออมสุชานะคะจากซีรีส์วุ่นนักรักเต็มบ้านแม้ว่าจะลาจอไปนานแล้วแต่กระแสความแรงยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะกับแฟนคลับชาวจีนนะคะล่าสุดทั้งคู่ก็ซุ่มซ้อมทั้งร้องและเต้นในเพลงพริกขี้หนูของพี่เบิร์ดธงชัยอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไปแสดงให้กับแฟนคลับชาวจีนได้ชมกันนะคะกับงาน MikeAomFirstAsiaTour Fan Meeting Live in China ค่ะเป็นงาน fan meeting ครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยนะคะหลังจากที่กระแสความแรงจากซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังไปไกลถึงประเทศจีนค่ะ
ก็มีการสัมภาษณ์กันหลังจากซ้อมกันไปเสร็จสิ้นก็บอกว่านะคะ fan meeting ครั้งนี้เนี่ยทั้งคู่เป็นคนคิดและทำงานด้วยตัวเองนะ จะมีทั้งติดต่อขอผู้สนับสนุนคิดรูปแบบการแสดงเองทั้งหมด โดยได้เอเจนซี่ของจีนนะคะดูแลออมเป็นผู้ ดูแลของจีนเนี่ยเอเจนซี่จีนก็คือดูแลเรื่องของโชว์
ค่ะ
ออมเป็นผู้ช่วยดูแลเรื่องบัตรที่ประเทศจีนให้ ซึ่งขณะนี้บัตรเริ่มขายหมดแล้ว และทั้งคู่ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นนักแสดงไทยคู่แรก ที่จะได้ไปจัดงาน fan meeting ที่จีน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักแสดงแล้วก็นักร้องของประเทศอื่นมาจัดของบ้านเราค่ะ
จริงๆเราเตรียมโปรเจกต์นี้มาประมาณ
ค่ะ
เดือน
กันมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราพยายามจัดกันเองครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนพยายามจัดกันเองค่ะ โดยการบอกว่าเหมือนเราคิดว่าถ้าเรา control งานเองเนี่ยเราควบคุมโชว์ทุกอย่างอ่ะมันจะออกมาอย่างที่เราจะ อยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีเรามีเอเจนซี่อยู่ที่เมืองจีนก็คอยช่วย support ด้วย แล้วเราก็ หาสปอนเซอร์เอง
ฝ่ายหาสปอนเซอร์ของผมครับผมเก่งมาก
ในลูกค้าที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ ใครที่อยากไปประชาสัมพันธ์แบรนด์กับเราที่เมืองจีนเนี้ยก็มีคนให้การสนับสนุนเยอะมากเลยค่ะ จริงๆก็ออมกับไม้ละค่ะ เป็นโต้โผใหญ่เหมือนนำทางไปก่อนให้กับนักแสดงหลาย ๆ คนในเมืองไทยที่คือออมเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นกระแสที่คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยคือไม่ใช่แค่ออมกับไม้อะค่ะ ไปมีชื่อเสียงอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีน ซึ่งมีประชากรเยอะมาก แต่ว่า ยังไม่ค่อยมีการจัดงานอย่างเงี้ยอย่างเป็นทางการ
ก็ถือว่าเป็นคนไทยคู่แรกคู่จิ้นคู่แรกนะคะที่ไปจัดงาน fan meeting แบบนี้นะคะเขาก็ตั้งใจว่าน่ะอยากจะให้เป็นตัวอย่างให้กับนักแสดงไทยอีกหลายคนด้วยนะคะสำหรับงาน MikeAomFirstAsiaTour Fan Meeting Live in China ค่ะจัด 2 วันเท่านั้นนะคะในเดือนสิงหาคม 16 สิงหาคมที่เซี่ยงไฮ้เวลา 6 โมงเย็นค่ะและถัดมา 17 สิงหาคมที่กวางโจวเวลา 1 ทุ่มนะคะส่วนงานละครของทั้งคู่ตอนนี้แหมทีมข่าวของเราก็ถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ยังไงเขาบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงของการพูดคุยรายละเอียดนะคะคงต้องรอให้ทางผู้ใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจให้ค่ะ
โอ้ยถ้าให้สัมภาษณ์อย่างนี้เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้ดูแล้วนะ
ใช่แต่ว่าจะคู่กันแล้วก็เรื่องอะไรนี่ต้องติดตามกันพลาดไม่ได้นะคะ
แต่น่าชื่นชมนะเขาทำกันเองหมดเลย
ใช่ ดูมีความตั้งใจทีนี้ยิ่งได้แบบว่าใจของบรรดาแฟนคลับทั้งคนไทยและก็ชาวจีนเป็นอย่างมากแน่ๆนะคะ
นะคะ ใช่อ่ะเดี๋ยวรอดูน่าจะมีภาพมาให้ดูกันหลังจากที่เขาไปแสดงคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ